สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้การตัดต่อวิดีโอนะครับ ด้วยโปรแกรม Ulead Video Studio นะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเมนูต่างๆ ในวิดีโอหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้การตัดต่อวิดีโอนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับ เตรียมไฟล์ไว้ก่อนนะครับ เป็นไฟล์ที่เราต้องการจะตัดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพนะครับ เสียง หรือวิดีโอนะครับ ให้เตรียมไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ เพื่อง่ายในการตัดต่อ เมื่อเราเตรียมเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เมื่อเปิด เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเจอนะครับ เมนูให้เลือก สาม เมนูนะครับ ให้เราเลือก Video Studio Edition นะครับผม เมื่อเปิดขึ้นมานะครับ หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับผม ลำดับแรกนะครับ ให้เรานำไฟล์รูปภาพเข้ามาก่อนนะครับ โดยไปที่ Edit นะครับ Image นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์นะครับ ที่เราเตรียมไว้นะครับ เพื่อดึงภาพเข้านะครับผม เราก็เลือกคลิกภาพที่เราต้องการจะตัดต่อนะครับ แล้วก็กด Open เลยนะครับ สำหรับรูปภาพนี้นะครับ ผมได้ได้เตรียมมาไว้แล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปที่ไทม์ไลน์นะครับผม แล้วก็คลิกขวาที่รูปภาพนะครับ แล้วก็ลากมาไว้ที่ไทม์ไลน์นะครับ จากนั้นลองกดเล่นดูนะครับ สำหรับรูปภาพนะครับ ผมตั้งไว้นะครับ เป็นสามวินาทีนะครับผม ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นรูปภาพเปล่าๆนะครับ ยังไม่มี อะไรนะครับ ผมก็จะใส่ข้อความเข้าไปโดยไปที่นะครับ ไตเติลครับ จากนั้นก็คลิกขวาแล้วก็ลากมานะครับ จากนั้นนะครับทำการแก้ไขข้อความนะครับ เราสามารถแก้ไขตัวอักษรได้นะครับ โดยไปเลือกที่ฟอนต์นะครับผม แล้วก็เลือกฟอนต์ที่เราต้องการนะครับ จากนั้นเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ โดยไปที่ Color นะครับผม เราสามารถเคลื่อนย้ายนะครับ ตัวอักษรได้นะครับ สามารถดึงหรือว่าย่อขนาดได้นะครับ เพื่อทำการปรับขนาดตัวอักษร จากนั้นนะครับให้เราดึงรูปภาพอันอื่นเข้ามานะครับ โดยการคลิกที่รูปภาพแล้วกดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็กดรูปภาพที่เราต้องการ จะนำมาตัดต่อนะครับ ก็ลากมานะครับ จากนั้นให้ทำการเล่นวิดีโอดูนะครับ แล้วรูปภาพของเรานะครับ ก็ยังยังไม่น่าดึงดูดใจนะครับ เราสามารถไปที่นะครับ Pan and Zoom นะครับ เพื่อทำให้ภาพวิ่งนะครับ ผมขณะเล่นวิดีโอนะครับ เราสามารถคลิกเล่นดูนะครับ เมื่อเราได้ต้องการแล้วนะครับ เราก็กดโอเคนะครับเมื่อเราได้แล้วนะครับ เราก็กดเล่นวิดีโอดูนะครับ เมื่อกี้จะสังเกตว่ามีขอบสีดำติดมาที่วิดีโอนะครับ เนื่องจากว่า ครับ กรอบได้ล้นออกไป จากเฟรมนะครับ ให้เราเลื่อนมานะครับ อยู่ใน ขอบข่ายนะครับ เมื่อเราเล่นวิดีโอนะครับวิดีโอของเราก็ ดูยังไม่ สวยงามเท่าไหร่นะครับเราสามารถเพิ่มเอฟเฟกต์เข้าไปช่วยได้นะครับ ในการปรับเปลี่ยนภาพนะครับ โดยวางไว้ระหว่างกลางนะครับ ของรูปภาพนะครับ เมื่อเรากดเล่นนะครับวิดีโอของเราก็จะดูน่าสนใจขึ้นนะครับ เราสามารถเพิ่มเสียงนะครับโดยไปที่ Audio นะครับแล้วก็คลิกที่เสียงที่เรานะครับเตรียมไว้นะครับแล้วก็ลากมาไว้ที่ Music นะครับ เราสามารถเพิ่มได้ จากการ ไปที่โฟลเดอร์นะครับแล้วก็ไปคลิกที่ ไฟล์เสียงที่เราเตรียมไว้นะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการบันทึกนะครับ การบันทึกนะครับมีสองแบบนะครับ การบันทึกที่หนึ่งนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วกด Save นะครับเป็น Save As นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ของเรานะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ ข้อความที่เราต้องการจะบันทึกไว้นะครับ ตั้งชื่อมันก่อนนะครับ แล้วกด Save นะครับ ในส่วนนี้นะครับ ผมได้บันทึกไว้แล้วนะครับ การบันทึกสำหรับเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็นการบันทึกสำหรับแก้ไขในครั้งต่อไปเมื่อเราต้องการมาตัดต่อวิดีโอวิดีโอเดิมนะครับจะทำการแก้ไขนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการบันทึกนะครับ เพื่อนะครับ เป็น ซี ดี ดี วี ดี หรือว่าเป็นนะครับสำหรับการลงเว็บนะครับ ให้ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับ ผมบันทึกเป็นนี้นะครับ จากนั้นตั้งชื่อนะครับ ให้กดปุ่มเซฟนะครับผม จากนั้นนะครับ ปล่อยให้ เครื่องได้ทำงานไปนะครับผม เราก็นั่งรอสักพักนะครับ ครับ เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการตรวจสอบวิดีโอนะครับ ที่เรา นะครับ ได้บันทึกไว้นะครับเมื่อกี้ ก็ไปที่โฟลเดอร์ของเรานะครับ ที่เราบันทึกไว้นะครับ
ทำไมรักที่ดี ต้องมีสักวัน
ครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นด้วยโปรแกรม Ulead Video Student นะครับ Video Studio นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ หากผิดพลาด ประการใดนะครับ ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ